สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะแหม่มก็จะพาเพื่อนๆชวนมาทอดตั๊กแตนกันนะคะ ก็ ทอดยังไงให้กรอบอร่อยแล้วก็ ทำยังไงให้สะอาดน่ากินนะนะคะ ไม่เหม็นสาบเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ ตั๊กแตนนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอามาล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ จนกว่าน้ำเขาจะใสนะคะ ถ้าถ้าเป็นตัวใหญ่ๆแบบที่บ้านเราปาตังก้านะคะ ก็ เขาก็จะเด็ดปีกออกก่อนนะคะ เนี่ยเด็ดปีกออกไปเลย ตัวมันก็จะได้สวยสวยๆน่ากินนะคะ แต่ว่าตั๊กแตนญี่ปุ่นเขาจะตัวเล็กอะค่ะ แหม่มก็ไม่เด็ดหรอก ก็ทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็ สะเด็ดน้ำไว้นะคะ ค่ะแหม่มก็จะตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วแหม่มก็จะใส่ใบเตยลงไปนะคะ ที่เห็นน้ำมันเป็นสีเขียวเพราะว่าเมื่อกี้นี้แหม่มทำขนมดอกจอกนั่นนะคะ ดอกจอกใส่มัทฉะเขาน้ำมันก็เลยเป็นสีเขียว แต่ไม่เป็นไรค่ะ หอมดีนะ แล้วเราก็ใส่ใบเตยไปให้หอมอีก นะคะ แล้วเราก็เอาตั๊กแตนที่ล้างสะอาดแล้วสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ ก็เอาใส่ลงไปทอดเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ดูนะคะนี่ พอเขาจะกรอบแล้วนะคะ เขาก็ จะไม่ค่อยมีฟองแล้วค่ะ เนี่ยพอเราช้อนนะเราก็รู้รู้ได้เลยนะคะ ว่าเขากรอบแล้ว นี่ แล้วก็ตักขึ้นมาใส่เนี่ยค่ะ ใส่กระดาษซับมันด้วยนะคะ พักไว้ นี่ค่ะ สีสวยๆเลย ค่ะ แล้วเราก็จะทอดสมุนไพรโรยหน้ากันนะคะ แล้วแต่ชอบนะ จะเป็นใบเตยก็ได้ หรือว่าจะเป็นใบมะกรูดอะไรก็ได้ตามใจเรานะคะ ค่ะ น้ำมันร้อนๆนะคะ ใส่ไปแป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องทอดนานอะไร โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักขึ้นเลย นี่ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราซับน้ำมันออกเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ก็ปกติที่เขาขายกันเขาก็จะฉีดแม็กกี้หรือว่าพริกไทยอะนะคะ อันนั้นก็ เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าของแหม่มเนี่ย แหม่มชอบคลุกกับผงปรุงรสค่ะ แหม่มก็จะใส่ผงปรุงรสไปนะคะ นิดหน่อย นะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยค่ะ เขาก็ไม่แฉะดีเดี๋ยว เขาก็จะไม่แฉะนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คลุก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  เขย่าให้ให้เข้ากัน เห็นเปล่า โอ้โห น่ากินจังเลย อย่างกรอบเลยเนี่ย แล้วก็ เอาไปใส่จานนะ นี่เสร็จแล้ว เห็นไหม น่ากินเนาะ ส่วนที่เรายัง ไม่ได้กินวันนี้นะคะ เราก็ต้องเอาไปลวกน้ำแล้วก็แช่ช่องฟิตนะคะ เขาจะได้ไม่สาบ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะคะ ค่ะ อันนี้แหม่มก็จะตั้งน้ำน้ำร้อนให้เดือดเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าได้ตั๊กแตนสดมา แล้วเราไม่ได้ทอดกินวันนี้ใช่ไหมคะ ต้องเก็บแช่แข็งนะคะ ก่อนเก็บแช่แข็งก็ จะลวกน้ำก่อนค่ะ แล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะ ไม่ต้องลวกนานอะไร แล้วเราไปแช่แข็งนะคะ เขาก็จะไม่เหม็นสาบนะคะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมสีเขาเปลี่ยนแล้ว เนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตักขึ้นเลยค่ะ ค่ะ พอเราต้มเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็เอาไปใส่ตะแกรงผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเขาก็แห้งเนี่ย พอแห้งแห้งดีแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็มาใส่ถุงซิปล็อกแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเอาลมนะ แล้วก็ก็เอาไปแช่ช่องฟิตค่ะ นี่เขาก็จะไม่เหม็นสาบแล้ว เพราะว่าเราลวกน้ำล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ก็ เราก็คลุกผงปรุงรสไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แหม่มก็ใส่ไปนิดหน่อยไม่ได้ใส่มาก ถ้าขาดเค็มก็สามารถเติมเกลือได้ อันนี้แหม่มมีเกลือสีชมพูเม็ดละเอียดด้วยนะคะ แหม่มก็จะ โรยไปนิดๆนะคะ ถ้าขาดเค็มนะคะ นี่ค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเนาะ ทำเองสะอาดด้วยกรอบด้วยแล้วก็หอมด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแหม่มมีกลุ่มอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ใต้คลิป YouTube ยังไงก็เข้าไปพูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
กับเบียร์อร่อยเนาะ
กรอบไหม
อืม
โอ้โห
โอ้โห อืม
<laughs>